มีเจตสิกอยู่ ตัวหนึ่งลักษณะหนึ่ง เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดจากความเป็นจริง ถ้าตัวนี้เกิดขึ้นในจิตแล้วทำให้จิต หรือความรู้สึกของเราเนี่ย เห็นผิดจากความเป็นจริงไปเลย ความจริงเป็นอย่างไรเนี่ยจะเห็น ผิดจากความเป็นจริงไปเช่นจิตเนี่ย ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา ธรรมชาติของจิตของวิญญาณไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนรูปก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา เจตสิกเองก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราแต่ถ้า มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดนี้เกิดขึ้น จะทำให้จิตเนี่ยมีความเห็นผิด ความรู้สึกของเราเนี่ยเห็นผิดไปว่า มีตัวมีตนอยู่จริงๆ เพราะ ความเห็นผิดตัวนี้ เด็ดขาดเลยเรียกว่าพระโสดาบัน แต่ก่อนที่จะไปถึงพระโสดาบันเนี่ยก็เรียกว่าฝึกวิปัสสนาเห็นตรงตามความเป็นจริง ที่เรียกว่าเห็นรูปเห็นนามนะ เห็นรูปเห็นนาม ความเห็นผิดนี้เจ้าก็จะค่อยๆคลายออกคลายออก แต่ว่ามันยังเกิดได้อีก จนไป เด็ดขาดเลยก็คือเป็นพระโสดาบัน เนี่ยคือความรู้อีกความรู้ประเภทหนึ่ง น่าจะศึกษาไว้เหมือนกันความรู้ประเภทนี้ ทั้งโดยย่อแบบหลักสูตรย่อๆก็ได้ครับตรงนี้นะ หลักสูตรย่อๆ ก็พอได้อยู่
คำว่าหลักสูตรย่อนี่คือหลักสูตรลักษณะ
ครับ
หัวข้อแบบไหนครับ
หลักสูตรย่อก็หมายความว่าใช้เวลาไม่นานก็จบ
คือเผื่อผมจะเอาไปเป็นอยู่หัวข้อในการค้นหา
ก็ปรมัตถธรรมสี่
แบบย่อเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ปรมัตถธรรมสี่ ก็นี่แหละหลัก ที่เขียนนี่แหละ
ครับ
หลักสูตรจิตอย่างเงี้ย ตอนแรกก็เรียนเรื่องจิตก่อนจิตประเภทแรกเลยก็มา ดูลักษณะของจิตก่อนว่าจิตเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะค่อยๆศึกษาไปทีละ เล็กทีละน้อยตามลำดับตามลำดับไป โอ้ยตั้งแต่เริ่มแรกนี่เราก็ได้ความรู้ความเข้าใจขึ้นเยอะเลย ต่อไปจะอ่านพระไตรปิฎก เล่มพระไตรปิฎกนั่นนะ ได้ แบบได้อรรถรสเพราะเรามีพื้นฐานแล้ว ยังเป็นหมอเนี่ยจะต้องมีอะไรเป็นพื้นฐาน วิชาอะไร เรียนศาสตร์อะไร
ก็หลักๆก็วิทยาศาสตร์นะครับ
วิทยาศาสตร์ ถ้าไม่มีพื้นฐานเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องไหม
คงจะลำบากมาก
ลำบากเหมือนกันนะนั่นไงเห็นไหม ไปนั่งฟังได้ใช่ไหม แต่มันไม่มีพื้นฐานอ่ะ
มัน ฟังอะได้ครับแต่อาจจะไม่รู้เรื่อง
นั่นสิ นี่แหละนี่แหละเหมือนกัน เหมือนกัน ก็ชาวบ้านทั่วๆไปคนที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้มีพื้นฐานละเอียดอ่อนมาเลยเนี่ย ฟังได้เหมือนกันนะ แต่อาจจะ ขาดอรรถรสขาด รสชาติในการฟังธรรมะ เป็นไปได้นะ
ครับ
เป็นไปได้เหมือนกัน
ขาดอยู่แล้วอาจารย์เพราะโดยปกติแล้วเรารู้เรื่องจิต จิตใจเนี่ยคิดอย่างโน้นคิดอย่างนี้เรารู้อยู่เรื่อย แต่ว่า ทำไมนะ บางทีมันถึงโกรธ
อืม
บางทีมันถึงเกิดความโลภบางทีมันถึงเกิดแบบ เซ่อซ่าแบบไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย
เอออ่า
มันเป็นจิตอะไรนะทำไมเป็นแบบนี้ซึ่งพระองค์จะอธิบายรายละเอียดอยู่ในเรื่องของจิต
อ่า
89 หรือ 121 ตั้งแต่โลภะโทสะโมหะหรือว่าเหตุกจิต 18 โสมนัสจิต 24 รูปฌานอรูปฌานและโลกุตระ
อ่า
สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าจิตทั้งนั้นแหละ แม้แต่จิตที่เป็นอริยะก็รู้ว่าเป็นอริยะเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ไหน โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาอรหัตมรรคอรหัตผลจนรู้ต้นตั้งแต่จนจบ แล้วปุถุชนเรามีจิตกิเลสอะไรเข้าไปบ้าง
อืม
ในขณะนี้จิตอะไรมันเป็นไง ทำไมแล้วเรามีความสุขเนี่ย ที่เราบอกว่ามีความสุขสบายแต่มันเจือไปด้วยกิเลส มันเกิดจากจิตดวงไหน
อืม
นี่แหละคือสาเหตุที่ว่าต้องมาเรียนรู้ แต่กระจายออกไปแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ฉะนั้นเราจะรู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันคืออะไร
อ่า
เราจะเข้าใจตรงนั้นได้ดีทีเดียว
อาจารย์มี ตำราย่อๆอยู่ ถ้าจะให้ดีนี่ก็ น่าจะ ปูพื้นฐานสักระยะหนึ่ง แล้วก็จะฟังได้ ฟังได้ดี ฟังพระไตรปิฎกปกตินี้ก็ฟังเนาะ ฟังพระสูตรสูตรนั้นสูตรนี้
ฟังเฉพาะที่แบบ ศัพท์น้อยๆครับ
อ๋อเลือกฟังเอา
เพราะว่าพอมีศัพท์เยอะๆอย่างนี้
อ๋อ
คือมันไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ฟังง่ายๆฟังง่ายๆไม่
อ่า
ครับ
ต้องมีศัพท์หลักวิชาการอะไรมากมาย มันต้องอาศัยความซึมซับนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่
พอตอนแรกก็ฟังศัพท์ง่ายๆแหละฟังง่ายๆแต่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย
อ่า
ใจมันอยากจะรู้แล้วไง
อ่า
ไอ้นี่มันคืออะไรถ้ารู้ลึกๆเข้าไปแล้วมันคืออะไร ก็จะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปมันคืออะไรอ่ะ ร่างกายอย่างนี้เรียกว่ารูปอ่ะก็ใช่อ่ะแต่รูปมันกระจายไปอยู่
อืม
อืม
มหาภูตรูปมีภาษาทรูป เยอะแยะมากมาย รวมอยู่ในรูป 28เราถึงจะรู้กระจายได้พิสดารหน่อย
อ่า
ก็ต้องมีความอยากจะรู้ก็ต้องเป็นลักษณะแบบนั้น
อืม อีกวิชาหนึ่งก็เนี่ยอธิบายได้ใช่ไหม น้ำเนี่ย สัญลักษณ์ของน้ำน่ะอะไรนะ เราอธิบายได้ใช่ไหม
อธิบายว่า
อ่า อธิบายตามฟิสิกส์เคมีวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ
ครับ
นี่ไง
ก็มีไฮโดรเจน
อ่า
สองตัวแล้วก็ออกซิเจนตัวหนึ่ง
นั่นแหละนั่นแหละ
รู้ว่าผสมกัน
มันต่อมา
นั่นแหละฮะ แล้วก็ มันเป็นคือตัวน้ำเลยใช่ไหม
มันก็ประกอบกันนะครับ
ประกอบกัน
แล้วก็รวมกลุ่มกัน
อ่า
ผสมอยู่ในน้ำ
แล้วเราก็เรียกมันว่าน้ำ
นั่นไง คือถ้าเราเรียนมาเราก็จะเข้าใจใช่ไหม ว่ามันประกอบกันยังไง
ใช่ครับ
อ่า เหมือนกันจิตเจตสิกก็เหมือนกัน พอเราพูดว่าใจ หรือความรู้สึก เราเข้าใจเลยอะ ว่ามันคือนี่นะ เนี่ยน้ำเรารู้เลยว่ามันหมายถึงอะไร มันประกอบกันยังไง อย่างนั้นอย่างนั้น
ฉะนั้นพอในทางอภิธรรมปุ๊บเนี่ยพอพูดถึงน้ำเนี่ยเราก็รู้เลยมันคืออาโปธาตุ
อ่า เออ
ที่ไหลไปไหลมาเนี่ยอาโปธาตุพลาสติกแข็งๆอย่างเงี้ยเราเรียกว่าปฐวีธาตุลักษณะแบบนั้น
อืม
เราสามารถรู้ได้ วิเคราะห์ออกมาได้เหมือนกันอีกแบบหนึ่งลักษณะแบบของธรรมะ
อืม
จับไปแล้ว
อืม
ร้อนเนี่ยมันคือเตโชธาตุ มันมีลักษณะสองอย่างเย็นหรือร้อน
ครับ
นะเนี่ยคือลักษณะแบบนี้ที่ท่านอาจารย์อธิบาย มันสอดคล้องกัน ทางวิทยาศาสตร์ก็แบบวิทยาศาสตร์ ทางธรรมะก็แบบธรรมะ
อ่า
สามารถรู้
ครับครับ
อันนะถ้าเปรียบเทียบกันก็จะเป็นอย่างนี้นะว่าโอ้คนที่เรียนมาเนี่ยเขามองลึกกว่า คนที่เขา ไม่เข้าใจเนาะคนเข้าใจกับไม่เข้าใจเนี่ยก็มองลึกกว่ากันมากเลยทีเดียว
ใช่ใช่
อ่า
ผมมองดูเฉยๆนี่ว่าน้ำ
เออ
คนที่เรียนมาบอกโอ้ย มีโอสองอะไรทำนองนั้นนะ
เออ
มันก็จะลึกลงไปอีกใช่ไหมลักษณะเดียวกันลักษณะ
ครับ
นั่นแหละคล้ายๆกับเราเรียนฟิสิกส์เคมีนั่นแหละอ่า
ไม่คืออาจารย์
นี่ทำนองเดียวกันก็เหมือนเนี่ยคล้ายๆฟิสิกส์เคมีทางธรรมะ ได้สูตรถ้าได้สูตรอย่างนี้แล้วก็โอ้ เรียกว่าได้พื้นฐานเลย basic ที่จะเปิดพระไตรปิฎก ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อรรถรสได้รสชาติ พูดมาคำเล็กๆน้อยๆเราความหมายลึกซึ้ง มากกว่าที่ มากกว่าคำศัพท์เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราขยายได้ มันหมายถึงอะไร ใช่ไหม
ครับ
ใช่อย่างเงี้ย เพราะงั้นอ่ะ การศึกษาเนี่ย อันนี้ท่านทำเป็นหลักสูตรไว้ ย่อๆแต่ เราไปฟังพระไตรปิฎกดูสิไปอ่านพระไตรปิฎกดูสิเป็นภาษาเก่าๆเป็นสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้เมือง เคยไหมเคยไปดูไหม เคยเปิดอ่านไหม เคยเห็นหรือยังต้องนิมนต์
เคยเห็นครับแต่ไม่เคยเปิด
เอาพระไตรปิฎกตรงนั้นมาให้ดูเป็น
เคยเปิดแล้วมันพอมันไม่รู้เรื่อง
ตัวอย่างดู พอเห็น เล่มพระไตรปิฎกเราจะรู้เลยว่า โอ้มันแกะยากเหมือนกันนั้นเนี่ย นอนหนังสือก็นอนหนังสือแล้ว อะไรก็ไม่รู้นะ
อย่างที่ดูง่ายๆกว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นพระวินัยครับ
พอเราเห็นเนี่ยรู้ว่าพระไตรปิฎกอะไร พอเปิดอ่านมาทีนึงบอกโอ้อ่านยากปิดต่อ
ต้องดูเล่มใหญ่ๆแล้วน้องหลังมหาปัฏฐานอย่างเงี้ย มหาปัฏฐานนะ แต่ถ้าเรามีพื้นฐานตรงนี้แล้วเนี่ยนะ โอ้ยคนที่เขาสั่งสมบารมีมาเนี่ย มันสั่งสมบารมีจริงๆแต่คุณหมอเรียนพื้นฐานว่าพอสมควรวิชาการมาพอสมควรเนี่ยง่ายฮะ พวกนักวิชาการทั้งหลายนี่จะเรียนง่าย
ครับ ที่ผมเข้าไม่ถึงคือกลุ่มนี้แหละครับ อภิธรรมเนี่ยแหละครับ
ใช่ใช่ มีนักศึกษาท่านหนึ่งนะ ที่มาศึกษาปรมัตถธรรมสี่ที่เราสนทนากันเนี่ยเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ไว้ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอาจจะได้ข้อคิด อาจจะได้ข้อคิดจากท่านผู้นี้อัมพรดิษพงศ์ คำสารภาพของข้าพเจ้าที่หลงเข้ามาศึกษาพระอภิธรรม ก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนว่าสิ่งที่ผมจะเขียนต่อไปนี้ผมจะเขียนไปเรื่อยๆคิดนึกอะไรได้ขึ้นมาผมก็จะเขียนลงไป ผู้ใดอ่านแล้วจะหาว่าเป็นคนเพ้อฝันเขียนอะไรไม่เข้าท่าผมก็ไม่ว่าอะไรเพราะความเพ้อฝันอาจเป็นจริงได้จะติจะชม ผมก็ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นแต่ผมจะพยายามเขียนให้อยู่ในสภาวธรรม ตามแนวทางผลการตรัสรู้ ซึ่งบางทีก็เป็นเรื่องเร้นลับเกินไปสุดจะเชื่อได้ แต่ผมก็ต้องหา คมเหตุคมผลให้คนอ่านเชื่อตามไปให้ได้ คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องอยู่ที่สติปัญญาของแต่ละคน ที่ได้รับการอบรมสั่งสมมาไม่เท่ากันผมไม่สามารถจะไปบังคับให้ทุกคนเชื่อตามไปได้ทุกคน การเขียนนี้อาจจะไปกระทบกระเทือนใจใครเข้าบ้างก็ขออภัยแต่ด้วยเจตนาดีต่อพระพุทธศาสนาผู้อ่านจะได้เห็นความพิสดาร ผลการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะพระอภิธรรม เนี่ยเราได้ยินได้ฟังเลยนะพระอภิธรรม ก่อนปีพ.ศ. 2500 ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าพระอภิธรรม มีดีอย่างไร การล่วงมา40กว่าปีพระอภิธรรมได้ขยายตัวแพร่หลายออกไป ผู้คนที่มาศึกษาและเรียนต่างต้องได้รับความอัศจรรย์ในอำนาจของ สัพพัญญุตญาณ สอนให้เราเชื่อสิ่งที่เร้นลับลึกซึ้ง ซึ่งวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถจะค้นคว้าเข้าไปให้ถึงได้ เพราะไม่ใช่เรื่องของนักวิทยาศาสตร์หรือนักปราชญ์ราชบัณฑิตคนใดจะเข้าไปรู้ในเรื่องเร้นลับอย่างนี้ได้ คำว่าสัพพัญญุตญาณนี่เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ลองอธิบาย
เป็นญาณที่อย่างรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกความเป็นไปเหตุและผล ของการเกิดดับ ใน แล้วก็รวมถึงการหลุดพ้นของวัฏฏะสงสารทั้งหมด
สัพพัญญุตญาณเนี่ยเป็นปัญญาของใครเป็นปัญญาใช่ไหมญาณ
เป็นญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
เรามีได้ไหมเรา
เราก็ต้องบำเพ็ญบารมีเพื่อจะเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตนะครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าคนอื่นไม่มี ต้องเป็นพุทธเจ้าแล้ว
ครับ
นี่แหละ เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์เนี่ย จะเข้าใจอย่างที่สัพพัญญุตญาณรู้ได้ไหมล่ะ
นักวิทยาศาสตร์จะเข้าใจได้แค่ เรียนรู้และ สมมุติตามอะครับ
ต้องฟังเนาะต้องเรียนเนาะ
แต่ว่า ต้องเรียน
จะไปรู้เองไม่ได้ เป็นที่เข้าใจว่าสัพพัญญุตญาณนี่คืออย่างนี้ สมัยที่ผมยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่ผมเป็นคนชอบหนังสือหนังสือที่ผมชอบมากก็คือหนังสือที่เกี่ยวกับ โลกของวิญญาณเรื่องของนรกสวรรค์ เรื่องบุญเรื่องบาปมีจริงหรือไม่ ตายเกิดตายสูญผมเคยได้ยินคนพูดเรื่องเวียนว่ายตายเกิด ผมก็คิดว่าถ้าตายจากคนก็ต้องเกิดเป็นคนเรื่องที่คนเราตายแล้วจะไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่หรือหมูหมากาไก่จะกลับมาเกิดเป็นคน เป็นเทวดาก็ได้ไม่เคยอยู่ในความนึกคิดของผมเลยแม้แต่นิดเดียว สมัยผมยังเป็นเด็กผมยังเห็นถนนวิสุทธิกษัตริย์ยังเป็นป่าหญ้าอยู่เลย หลังถนนก็เป็นเรือกสวน มีท้องร่องสวนผมเดินผ่านทุกวันผู้คนก็ไม่มีมาก มีสัก10 ล้านคนสมัยนี้มีถึง60 กว่าล้านคนความคิดที่ว่าคนตายแล้วไปเกิดเป็นคนก็ต้องมีเท่าเก่าคือ10 ล้านคนแต่มาถึงยุคนี้วิญญาณที่ไหนมาเพิ่มอีกถึง50 กว่าล้าน เคย เชื่อไหมว่า โอ้มัน เวียนว่ายตายเกิดจริงๆแล้วเนี่ย
คือเดิมมันก็ไม่รู้ครับ พอได้เรียนถึงรู้ว่ามันมีการเวียนว่ายตายเกิด ภพภูมิต่างๆ
เหรอ อ๋อได้ยินได้ฟังใช่ไหมได้ยินได้ฟังฟังเทศฟังธรรมเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็มั่นใจเชื่อเลย
เรามั่นใจครับเชื่อครับ
แต่ก่อนหน้านั้นล่ะ ก่อนที่ยังไม่ได้ฟัง
ก่อนหน้านั้น ก็เป็นเด็กไม่รู้เรื่องครับ
แล้วพอเรา ตอนที่เรายังไม่รู้เรื่องกับตอนที่เราเริ่มรู้เรื่องเนี่ย ชีวิตของเราต่างกันไหม มีอะไรต่างกัน คนที่เชื่อกับไม่เชื่อเนี่ย
มันก็ทำให้เรา เกรงกลัวบาป พยายามรักษาศีล
อ๋อ
แล้วก็ เจริญธรรม แล้วก็ ทำงานหากินเรียนรู้ ในสิ่งต่างๆที่มันดี
เดินพ้น ลองฟังต่อไปนะอันนี้น่าจะเขียนมานานแล้วหนังสือเล่มนี้ วิทยาศาสตร์สอนเราว่ามีสเปอร์มาโปโตชัว และโอวัมผสมกันก็ตั้งครรภ์ได้ แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าต้องมีวิญญาณลงปฏิสนธิร่วมกัน มนุษย์ จึงจะตั้งครรภ์ได้ ถ้าเช่นนั้นวิญญาณใหม่ๆตั้ง50 กว่าล้านนี้มาจากไหน และพระพุทธเจ้ายังสอนว่าถ้าใครเชื่อว่ามนุษย์ตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นมนุษย์อีกโดยไปเกิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ คนนั้นเป็นสัสสตทิฏฐิ เป็นคนมีความเห็นผิด ผิดไปจากผลการตรัสรู้สัสสตทิฏฐิหมายความว่า เห็นว่า เกิดเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น สมัยก่อน50 ปีมาแล้วที่ดินแถวยมราชราชเทวี100 ตารางวาก็ขายเพียง1,000 บาทเท่านั้น ตกตารางวาละ10 บาทคนยังไม่อยากจะซื้อกัน ผู้คนสมัยนั้นก็หลงเหลงเวลานี้ไปที่ไหนก็เจอแต่คนผมก็เลยคิดหนักว่าวิญญาณใหม่ๆเหล่านี้ เมื่อก่อนที่ท่านจะมาเกิดในโลกนี้ เมื่อชาติที่แล้วท่านอยู่ที่ไหนกัน ความสงสัยในเรื่องนี้คงจะไม่มีเทวดาหน้าไหนหรือศาสดาองค์ใดให้คำตอบได้ ดังนั้นคำตอบต่อปัญหาเช่นนี้จะได้จากใคร ผมต้องเก็บความสงสัยเช่นนี้มาอยู่หลายปี มีใช่ไหม เรื่องบางเรื่องเราเก็บไว้ในใจของเราเนี่ย
อาจจะมีครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้คิด <laughs> ตอนนั้นยังเด็กอยู่ครับ
เหรอ คราวหนึ่งผมเดินทางไปรับราชการอยู่ที่อำเภอ แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เมื่อมีเวลาว่างผมก็ได้ไปเที่ยวที่จังหวัดลำพูน และเลยไปกราบพระธาตุหริภุญชัยซึ่งมีพระบรมธาตุอยู่ในเจดีย์ ผมไปรำพึงรำพันกับพระเจดีย์ว่าคนเรานี้เกิดมาทำไม ตัวผมนี้มาจากไหนนรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ขอให้ผมพบคำตอบเหล่านี้ด้วย แต่ว่าเมืองพม่าเนี่ยเขาสืบทอดได้ดีมากเลยเนาะ เราก็ สืบทอดกันมาจากพม่าอีกทีหนึ่งที่หลายอย่างหายไปเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมได้ซื้อหนังสือมาอ่านหลายเล่มก็ไม่พบว่าจะมีหนังสือเล่มใดจะให้คำตอบในเรื่องนี้ได้สักเล่มเดียวตอนหลัง ผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งมีขายที่ร้านโชคชัยเทเวศเดี๋ยวนี้ร้านย้ายไปอยู่แถวเฉลิมกรุง หนังสือเล่มนี้บนหน้าปกเขียนว่า ความมหัศจรรย์ของจิต เขียนขึ้นโดยอาจารย์บุญมีเมธางกูล ท่านผู้นี้เป็นอาจารย์ฆราวาสสอนอภิธรรมอยู่ที่พุทธสมาคมหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร โรงเรียนนี้เปิดสอนมาแต่ปี 2496 อาจารย์ผู้นี้เป็นตัวตั้งตัวตีรักการเรียนการสอนอภิธรรมเป็นชีวิตจิตใจทุ่มเทกายใจและทุนทรัพย์ เสียสละความสุขส่วนตัวไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก เผยแพร่พระอภิธรรมจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตผมขอสรรเสริญคุณงามความดีของท่านไว้ณที่นี้ด้วย หนังสือเรื่องความมหัศจรรย์ของจิตผมอ่านแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจอะไรมากนักหนังสือเล่มนี้แนะนำ ให้มาเรียนที่พุทธสมาคมหน้าวัดบวรนิเวศวิหารวิชาที่เรียนเขาเรียกว่า พระอภิธรรม กำลังจะ อ่านให้ฟังว่า ปรมัตถธรรมจิตเจตสิกรูปนิพพานเนี่ย มีความสำคัญอย่างไรพอดีไปเจอหนังสือเล่มนี้เข้า บางทีจะอธิบายให้ฟังก็ไม่รู้อธิบายยังไงนะ <laughs> เอาหนังสือเล่มนี้แหละอาจจะเป็น เนื้อหาที่ดีเพราะเขาเรียบเรียงไว้แล้ว แต่ก็ เขาก็เรียบเรียงไว้ใช้ได้ เขาเรียกว่าพระอภิธรรมพระอภิธรรมนี้ผมรู้มาแต่ ผมรู้แต่เพียงว่าเวลามีคนตายพระท่านนำมาสวดศพกัน ผมมารู้ภายหลังว่าพระที่สวดกับคนฟังสวดก็พอๆกันคือพระที่สวดกับคนมาฟังสวดต่างฝ่ายต้องก็ไม่รู้ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ ไม่รู้ว่าความหมายของคำที่สวดแปลว่าอย่างไร และมีความสำคัญแค่ไหนเหตุใดคนโบราณจึงนำเอาพระอภิธรรมมาสวด เนื่องจากความไม่รู้นี่เอง เวลาผมไปฟังพระท่านสวดตามวัดใหญ่ๆหลายวัดในกรุงเทพเวลานี้ปรากฏว่ามีการสวดอย่างอื่นไป แต่ต่างจังหวัดยังเห็นมีการสวดอยู่ผมเป็นคนที่นิสัยชอบนึกชอบคิดชอบเปรียบเทียบ ผมก็รู้สึกวังเวงใจแล้วเลยคิดเลยเถิดไปว่า ถ้าไม่มีพระอภิธรรม มาเกิดขึ้น ในยุค กึ่งพุทธกาลนี้พระพุทธศาสนาต้องเสื่อมอย่างแน่นอนไม่มีปัญหา แต่โบราณเขาว่าพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่งในกึ่งพุทธกาลนี้จะรุ่งเรืองจริงหรือไม่อ่านต่อไป เห็นไหมคนที่เขาเรียนเนี่ยเขาบอกว่า เพราะเขาได้ศึกษาอภิธรรม จากที่ สวดกันในงานศพนั่นแหละ บัณฑิตโบราณน่ะ พยายามฝากคนรุ่นหลังๆไว้ ให้สืบทอดอภิธรรมไว้นะ ก็พากันมาสวดที่งานศพนะ เพราะที่สวดกับคนฟังพอๆกัน <laughs> ไม่รู้พอๆกัน
คนสวดก็ไม่รู้นะคนฟังก็ไม่รู้ แต่ได้อย่างหนึ่งอะ พอรู้บ้างเนี่ยฟังเพลินนะ ฟังเพลินถึงมาถึงปัจจัยเลยนะที่ปัจจัยนะ
นั่น เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโย
เพลิน
โอ้นี่เข้าใจเหมือนที่คุณหมอพูดเลยนะเนี่ยน้ำเนี่ยหมายถึงอะไรเนี่ยเข้าใจนะคนเข้าใจก็เข้าใจนะ
ครับครับจะเพลินจะเพลิน
หรือกุศลธรรมาอกุศลธรรมาปยากตาธรรมาเข้าใจ
เนี่ยจุลเอก <laughs> จำได้อยู่ชั้นจุลเอก
เด้ แต่คนไม่เข้าใจ ก็ได้แต่ฟังไป
ครับ
ไปเกิดบุญเกิดกุศลไปนะ ในช่วงที่ผมไปเรียนนั้นผมฟังแล้วฟังอีกก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรมีศัพท์แสงภาษาบาลีมากมาย เหมือนคุณหมอว่าเลยนะ พวกศัพท์นี่เนาะ ไม่รู้ว่าเรียนพระอภิธรรมแล้วจะได้ประโยชน์อะไร มีคนมาถามว่าเรียนพระอภิธรรมแล้วเอาไปสมัครทำงานได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โอ้
น่าเบื่อมาก ตอนนั้นเป็นเณร เรียนไปนี่เบื่อจังเลยอ่ะ เอาไปทำอะไรก็ไม่ได้ มาถึงก็ชี้แล้วอ่ะ โลภะแปดมีอะไรโสมนัสสาสาตังทิฏฐิกตาสัมยุตตังอสังขาริกัง โสมนัสสาสาตังทิฏฐิกตาสัมยุตตังสาสังขาริกังจิตที่เกิดพร้อมขึ้นด้วยความยินดีเกิดขึ้นและจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนเกิดขึ้นพร้อมด้วยความยินดีประกอบด้วยความเห็นผิดโอ้ยังจำได้เนาะ <laughs> หลายสิบปีมาแล้วเนี่ย
โอ้เนี่ยแต่โบราณท่านก็เรียนกันมาอย่างนั้นอย่างนักธรรมธรรมศึกษานี่เคยได้ยินอยู่เนาะ
เคยเรียนอยู่ครับ
เหรอ
ผมสอบถึงโทครับแต่ว่าเรียนได้เรียนจบถึงเอกนะครับ
เหรอ
พอดี สอบเอ็นติดก่อนก็เลยไม่ได้ไปเรียนสอบเอกครับ
ไปเรียนที่ไหนล่ะ
อยู่วัดราชโอรสครับ
โอ้โห
อ๋อ
ราชโอรส
โอ้ทางธนบุรี
โอ้
ใช่ครับ
ไกลทางรถไฟ
ครับ
ดีแล้วมีประสบการณ์นะ แสดงว่ามีพื้นฐานพวกขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสติปัญญา ขันติโสรจะอะไรพวกนี้นะ
ครับ
นี่ดีเลย แล้วถ้าได้ที่ทำรายละเอียดตรงนี้เสริมเข้าไปเนี่ยโอ้โห บันเทิงเลยทำเลยนะแตกฉานเลย